เมแกนไม่มีสิทธิ์พบควีนก่อนสวรรคต โอ้โห อันนี้เป็นข่าวใหญ่อีกเรื่องที่สื่ออังกฤษตีข่าวแทบทุกสำนัก เพราะอะไร เดอะซันเล่าว่า หลังจากที่เจ้าชายแฮร์รี่ได้โทรศัพท์ปลายทางจากสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม ซึ่งขณะนั้นพระองค์กำลังเข้าเฝ้าควีนอลิซาเบธที่สอง ที่กำลังอยู่ในช่วงน่าห่วงเกี่ยวกับพระพลานามัยของพระองค์ โดยพระองค์ทรงตรัสกับเจ้าชายแฮร์รี่ว่า ไม่ควรพาภรรยาของเธอมาที่ปราสาทบัลติมอร์ เพราะควรจะจำกัดเพียงแค่สมาชิกราชวงศ์ที่สนิทเท่านั้น แม้กระทั่งแคทเธอรีน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ไม่ได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีเช่นกัน แต่สื่ออังกฤษกลับตั้งข้อสังเกตว่า การที่แคทเธอรีนเจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่ได้ไป ก็เพราะต้องดูแลพระโอรสและพระธิดา ซึ่งเพิ่งจะเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งใหม่ไม่กี่วัน ส่วนเมแกนน่ะถูกสั่งห้าม ซึ่งเป็นไปได้ว่าสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามอาจจะทำให้เห็นชัดเจนว่าเมแกนจะไม่ได้รับการต้อนรับในฐานะสมาชิกราชวงศ์อีกต่อไป ทำให้เจ้าชายแฮร์รี่เดินทางมายังปราสาทบัลติมอร์ก็ค่อนข้างจะโดดเดี่ยว เพราะว่ามาคนเดียว เพราะว่ามีข่าวว่าพระองค์นั้นถูกปฏิเสธไม่ให้โดยสารตั๋วเครื่องบินลำเดียวกับเจ้าชายแห่งเวลส์พระเชษฐาที่มาพร้อมกับเจ้าชายแอนดรูว์ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด และโซฟี เคาเตสแห่งเวลส์ไปยังสกอตแลนด์ พระองค์จึงตัดสินใจเดินทางเพียงลำพัง แต่ก็ไม่ทันได้เข้าเฝ้าควีนอลิซาเบธที่สองในวาระสุดท้าย อย่างไรก็ตามเนี่ย แม้จะมีข่าวดราม่าออกมา แต่ในวันที่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามออกมาถวายความอาลัยต่อควีนอลิซาเบธ ใจความตอนหนึ่งที่พระองค์ตรัสถึงเจ้าชายแฮร์รี่ ก็ยังเต็มไปด้วยความรักที่พระองค์มีต่อพระราชโอรส รวมถึงภรรยาของพระองค์ แม้ว่าทั้งสองจะเลือกไปมีชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศก็ตาม อืม ก็เรื่องลึกๆมันก็คงมี แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของครอบครัวเนาะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ